สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแห่งการดูดวงนะคะ YouTube นะคะ และก็เพจ Angela กะTarot 3855 ค่ะ สวัสดีจากเมืองบาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นการดูดวงด้วยจิตวิญญาณจิตสัมผัสโดยผ่านกฎแรงดึงดูดนำเอากฎแรงดึงดูดเข้ามาปรับใช้ในชีวิตเพื่อจะได้เป็นคำแนะนำให้กับทุกท่านที่มีจริตตรงกันนะคะ มีทัศนวิสัยที่ตรงกันนะคะกับผู้อ่านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดู ดวง แบบ ใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อนะคะ อย่าดูเพราะความงมงายและเอาไปตัดสินอะไร ในชีวิตของเรานะคะ เพราะอันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ พร้อมกันแล้วก็เชิญมารับฟังรับชมได้เลยนะคะ ทำนายทายทักโดยมาดามแองเจิลนะคะ ผู้หญิงศิวิไลจ้า นะคะ วันนี้จะเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงของคนวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมค่ะ มาดามจะใช้ เวลาดูนะคะ ช่วงเวลาของเดือนตุลาคมค่ะ สามารถท่านที่เข้ามาชมสามารถชมได้ทั้งเดือนเลยนะคะ เป็นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะเดี๋ยวจะพูดวนไปวนมานะจ๊ะ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้ จะเปิด ชะตาก่อนนะคะ พลังงาน energy ของไพ่นะคะ ของพลังงานของท่านที่เข้ามาชมมาฟังกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ เชิญค่ะ จะเช็คพลังงานก่อนนะคะ4ใบค่ะ วันนี้อากาศดีไหมคะ ประเทศไทยเป็นอย่างไรเอ่ยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะครึ้มๆอึมตึมแต่วันนี้ค่อนข้างจะมีแดดเบาๆนะคะ โอเค มาดามนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราเปิดไพ่กันเลยนะคะ ไม่รอแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาก็ใจอยากจะฟังเต็มที่นะคะ วันนี้อารมณ์ของผู้อ่านก็เสถียรนะคะ วันนี้นะคะไพ่ตัวตนนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 Energy ออกมาเป็นไพ่ถ้วยนะคะ Princess of Chalice นะคะก็คือ ผู้หญิงนะคะก็คือเจ้าหญิงถือถ้วยนั่นเองโอเคได้ค่ะต่อไปนะคะต่อไปก็หนึ่งไม้เท้าเลยนะคะเปิดมาก็เรื่องทำงานเลยอารมณ์ดีก็มีความสุขเสร็จแล้วไปต่อนะคะจะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆคะคิดอะไรเยอะคะมีอะไรมี10 ดาบออกมาขวางกั้นมีคิดอะไรคะอ๋อเรื่องเงินใช่ไหมคะคุณมีปัญหาเรื่องเงินหรือยังไงคะหรือว่ากำลังคุ้นคิดอยู่นะคะ energy แบบนี้นะคะคุณได้นะคะ Princess ถือถ้วยนะคะก็คือ เจ้าหญิงถือถ้วยนั่นเองนะคะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของอารมณ์นะคะเป็นไพ่ของ emotional ในระหว่างนี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์ขาทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะใช้ความคิด คุณคิดอยู่กับเรื่องงานของคุณนะคะหนึ่งไม้เท้าคุณจะเริ่มงานอะไรใหม่ๆหรือเปล่าคะคุณก็กลัวๆกล้าๆอยู่นะคะ10 ดาบก็เลยออกมาเรื่องเงินใช่ไหมคะคุณมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ใช่ไหมคะเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะคุ้มไหมหนอกับการที่เราไปลงทุนอ่ะไพ่จะเล่าเรื่องให้คุณฟังนะคะ เรา จะเปิดไพ่ให้ไพ่เล่าเรื่องทำนายไปเรื่อยๆนะคะคุณขาฟังดูสิคะว่าตรงกับ energy ของคนที่เข้ามาชมช่อง AngelaกะTarot 3855 นี่หรือเปล่าถ้าตรงนะคะ มาดามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องทำคลิปดีๆให้คุณออกมาชมกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะเราเปิดไพ่ต่อไปเลยนะคะโอเคค่ะ เลื่อนไพ่นิดนึงนะคะ เป็น The Justice ค่ะ ได้ค่ะ ทำต่อได้เลยนะคะเสร็จ5ดาบเอาคนก็ยังมีความกลัวอยู่ดีนะคะเสร็จแล้วก็เป็น1เหรียญได้สิคะคุณขามันออกมาสวยค่ะคุณขาลองถาม คู่ชีวิตถามแฟนก่อนนะคะถามหุ้นส่วนก็ได้ค่ะเพราะงานที่คุณคิดจะทำนะคะไพ่ไปที่ขยายออกมานะคะไพ่เล่าเรื่องตามนี้เลยนะคะตามหน้าไพ่เลยนะคะ มันสัมพันธ์กันมากนะคะกับไพ่ของเจ้าชะตาที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะไพ่ Justice นะคะมีไพ่ Justice นะคะมี5ดาบแล้วก็มี1เหรียญเห็นไหมคะ2ถ้วยนะคะเป็นไพ่ถ้วยเพราะฉะนั้นนะคะคุณไม่ต้องกังวลอะไรมากมายค่ะยังไม่มีอุปสรรคใดๆที่มาขวางคุณเลยนอกจากความคิดของตัวคุณเองเห็นไหมคะสิ่งที่คุณตั้งใจทำแล้วมันต้องทำได้ค่ะแล้วก็สำเร็จด้วยคุณขาจะสำเร็จแบบไหนเดี๋ยวเราไปต่อค่ะก็เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ของการเริ่มต้นเสร็จแล้วก็มี1เหรียญนะคะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เห็นคะเงินมันมาแน่ค่ะขอให้มีความกล้าให้พอนะคะคุณขาหนักแน่นนิดนึงนะคะ เขาเรียกอะไรนะใช้สมดุลเห็นคะ2เหรียญแล้วก็ Justice ออกมาแบบนี้นะคะ เอาดีไม่เอาดีหว่าทำได้หรือไม่ทำไม่ได้หว่าตัดสินใจไปเลยค่ะเป็นไพ่ธาตุดินไพ่เหรียญแบบนี้ค่ะคุณหนักแน่นให้พอ Justice confirm แบบนี้แปลว่าทำได้ค่ะเรามาดูกันต่อนะคะงานอะไรเอ่ยงานอะไรเอ่ยที่คุณคิดจะเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ อารมณ์ก็ดีนะคะความรู้สึกความนึกคิดก็ดีนะคะแล้วก็นี่นะคะไพ่สองถ้วยแบบนี้นะคะคุณลองปรึกษาคนข้างๆดูนะคะคนข้างๆนี่อาจจะเป็น คู่ชีวิตนะคะแฟนสามีภรรยาหรือเพื่อนร่วมงานก็ใช้ได้ค่ะเพราะว่าเป็นไพ่ของความเมตตาเห็นไหมคะเป็นคนสองคนนะคะเป็น เรา จะดูเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรักที่สอดแทรกออกมาด้วยนะคะมีไพ่ของความรักด้วยคุณขารักกันเมตตากันถามกันดูนะคะอย่าทำอะไรคนเดียวนะคะเพราะว่าถ้าสองคนเนี่ยนะคะ มันจะ work ค่ะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะคุณขามาดูนะคะปรึกษาได้เลยค่ะคนที่อยู่ข้างเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนคู่นะคะได้หมดเลยนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ภายในเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะเอาให้ไพ่เล่าเรื่องต่อเลยนะคะขอคำแนะนำซิถามดูก่อนถามดูก่อนยังไม่ต้องแนะนำอ่ะไพ่มันก็ตามล้อกันไปเรื่อยๆนะคะมาดามดูนั่นคิง ถือเหรียญออกมาแบบนี้ทำได้เลยคุณขาทำกับแฟนทำกับคนข้างๆเราทำกับ partner หุ้นส่วนได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวมาดามเลื่อนไพ่ให้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่ตกขอบเนาะ นี่นะคะได้ค่ะทำได้ค่ะคุณขาเห็นไหมคะ โอ้โหไพ่เหรียญเอามาอย่างนี้คุณขางานที่คุณคิดจะทำเนี่ยมันเป็นงานอะไรเอ่ยงานใหม่ใช่ไหมคะอยากหางานใหม่ด้วย หรือว่างานที่ทำอยู่มันก็ยังไม่ขี้เหร่นะยังไปได้ต่อเห็นไหมคะก้าวไม้เท้าอาจจะหนักนิดนึงเหนื่อยหน่อยนึงนะคะมันช่วงแรกๆมันก็จะต้องมีการมานะอุตสาหะค่ะในเมื่อเราตั้งใจทำแล้วนะคะไม่ก้าวไม้เท้าคุณดูสิ ช่วยกันดูแลใช่ไหมคะ2 คน 3 คนแต่ที่ไพ่ที่เห็นออกมานี่นะโดยมากคุณจะทำงานกันอยู่ประมาณ ไม่ใช่องค์กรใหญ่นะคะไม่ใช่ร้านใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นงานในครอบครัวก็ได้นะคะทำงานกับ2 คนก็ได้ค่ะ partner หุ้นส่วนของคุณได้หมดนะคะช่วยกันดูแลค่ะเป็นหูเป็นตาให้กันนะคะรับรองนะคะไอคนที่มันไม่หวังดีทั้งหลายนะคะไม่สามารถ มา ทำร้ายคุณหรือว่าทำให้ความตั้งใจของคุณมันผันแปรไปได้นะคะเห็นอีกาไหมคะพยายามนะคะ แต่เสร็จแล้วเนี่ย คนหนึงก็เอาหุ่นไล่กามาตั้งคนหนึงก็คอยประคับประคองกันเพราะฉะนั้นนะคะศัตรูที่จะเข้ามาในนี้ทำอะไรเราไม่ได้ทั้งสิ้นค่ะเอาไปต่อนะคะไปต่อค่ะ นี่ นั่นนะคุณคิดมากค่ะ The Hangman ออกมาแบบนี้นะคะห้อยหัวเลยห้อยหัวนะคะไม่ต้องกลัวค่ะคิดจนตกผลึกเห็นคุณเห็นไหมคะเห็นไหมคะตกผลึกเลยนะคะ ไพ่ The Hangman ชุดนี้นะคะเป็นค่อนข้างแบบเป็นน้ำแข็งเหมือนอยู่ในแดนหิมะแต่ยังมีแสงสว่างส่องมาคุณขาคิดจนตกผลึกเพราะฉะนั้นแสงที่ส่องออกมานะคะคุณรอดค่ะไปได้นะคะคิดอยู่นั่นแหละคุณคิดได้ดีค่ะไม่ได้คิดแบบปวดหัวนะคะคุณคิดเสร็จแล้วก็เอามือล้วงกระเป๋าด้วยคุณขาเพราะฉะนั้นนะ The Hangman สำหรับนี้นะคะ ความคิดของคุณเป็นเยี่ยมอยู่แล้วนะคะคิดแล้วได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางค่ะนั้น มาดามจะไปต่อนะคะจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งดูนะคะ ให้คำแนะนำกับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะดูได้ทั้งเดือนเลยนะคะใครที่เข้ามาฟังมาชมนะคะไพ่ของมาดามแองเจิลนะคะผู้หญิงศิวิไลนะคะ AngelaกะTarot 3855 ใช้ได้นะคะถ้าเอาไปปรับใช้ในชีวิตคุณนะคะมันเป็นภาพโดยรวมนะคะอาจจะเป็น energy ของใดคนใดคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ของทั้งหมดตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะอย่าคิดมากค่ะคุณขานะคะโอเคล่ะมีคำแนะนำอะไรอีกนะคะ ยังไม่บอกเลยไพ่ยังไม่บอกเลยว่าคุณจะเริ่มงานใหม่หรือว่ายังไงหรือจะทำอะไรอ่ะมา กลับให้นิดนึงนะคะขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึงค่ะ คุณขาไพ่ใต้สำรับ เป็น The Magician ได้เลยค่ะงานออนไลน์ก็ได้งานที่ทำอยู่ก็ได้นะคะจะเป็นงานประจำงานที่ทำอยู่หรืองานออนไลน์คุณได้เลยนะคะทุกสิ่งเสกสร้างด้วยตัวคุณเองทั้งหมดความคิดของเรานะคะเราช่วยกันนะคะเรามี partner เรามีหุ้นส่วนนะคะเรามีแฟนเรามีสามีภรรยานะคะคนที่เข้ามาชมนะคะ มาฟังอาจจะเป็นท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องงานมันเป็นเรื่องธรรมดา10ดาบ5ดาบออกมาอย่างนี้นะคะให้คุณฟันฝ่าให้คุณต่อสู้ค่ะคุณขา The Magician ค่ะ สำเร็จค่ะคุณขาไปได้แน่นอนนะคะทุกอย่างงานอะไรที่เป็นมีอุปสรรคปั๊บเนี่ยคุณสามารถพลิกแพลงได้หมดเลยนะคะไพ่คำแนะนำก็ได้หนึ่งไม้เท้าอีกคุณดูสิเห็นไหมคะมันออกมาแบบนี้นะคะไพ่ตัวตนก็หนึ่งไม้เท้าเพราะฉะนั้นนะอยากจะคิดอยู่นะคะไม่ต้องเลยนะคะความคิดของคุณตกผลึกแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะเป็นหนึ่งไม้เท้าทั้งสองสำรับเลยแบบนี้นะคะ 9ดาบออกมาทำไมเดี๋ยวเราจะขยายการ9ดาบ1ดาบโอเค เข้าใจแล้วนะคะเสร็จแล้วก็เป็นราชินีถือดาบอีกนะคะเดี๋ยวมาดามจะบอกนะคะว่าทำไมไพ่คำแนะนำถึงแบบนี้ให้ระวังความคิดของตัวเองให้ระวัง ศัตรูคู่แข่งตอนนี้ยังไม่มีใครนะคะคุณดูสิ ความที่คุณคิดมากคุณเห็นนกฮูกไหมคะนกฮูกนี่เป็นสัญลักษณ์ ของที่มองไม่เห็นนะคะแต่ถามว่าเลวร้ายไม่ค่ะไม่เลวร้ายอะไรตรงไหนเลยทุกอย่างนะคะใสสะอาดผ่านฉลุยเพราะฉะนั้นนี่นะคะ อย่าเอาความคิดของตัวเราเองมาตัดสินอนาคตของเรานะคะเราต้องฟังคนข้างๆเราฟังเสียงจิตวิญญาณภายในของเรานะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกทางไหม นะคะอ่ะต่อเลยนะคะ ขอ10ดาบขยาย10ดาบนิดนึงว่า10ดาบออกมาทำไมคะ มีเนี่ย10ดาบมีสองทั้งสองสำรับเลย10ดาบทั้งสองสำรับ1ไม้เท้าทั้งสองสำรับ ก็เป็น ที่มาของการ confirm ว่าคุณขาอย่าหลงกลนะคะมาในตัวเราก็ดีนะคะคุณ แบ่งรับแบ่งสู้เห็น2เหรียญไหมคะว่ามันเอาไงดีให้ความหนักแน่นกับตัวเองค่ะคุณขามา ไปต่อนะคะโอ้โหไพ่ออกมานะคะสองสำรับเป็นแบบนี้เลยหนึ่งไม้เท้าออกมาทั้งที่เจ้าชะตาแล้วก็ไพ่คำแนะนำด้วยแล้วก็10ดาบออกมาแบบนี้นะคะเป็นธาตุลมโอ้แทงทะลุเลยเพราะเรา บางครั้งนะคะกังวลแล้วก็คิดมากไปเพราะฉะนั้นนะคะสำรับนี้มีนกฮูกด้วยนะคะคุณขาใช้เว็บปิ้งเว็บของคุณที่เข้ามาเนี่ยนะคะตัดสินปัญหาเลยเพราะคุณเป็นนี่เห็นไหมคะราชินีถือดาบแบบนี้ค่ะทุกอุปสรรคและปัญหานะคะไม่ใช่เรื่องใหญ่แถมยังมีนี่ก้าวไม้เท้างานหนักงานหลวงเพราะคุณคิดว่ามันหนักมันไม่หนักค่ะคุณขาทุกงานนะคะมันไม่มีอะไรนะคะที่ไม่เหนื่อยและได้สตางค์คุณขาเอาที่ความเป็นตัวตนของเราเอาที่ เรื่องจริงที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนนะคะเพราะว่ามันจับต้องได้คุณขานั่นไงเห็นไหมคะไม่ต้องเปิดต่อแล้วไหมเห็นไหมคะคุณขาคนที่เกิดวันศุกร์ภายในเดือนตุลาคม The Sun ออกมาคุณเห็นหรือยังคะไพ่ The Sun confirm ว่า Energy อันนี้ออกมานะคะเป็นเรื่องของงานที่ส่วนใหญ่มาเป็นไพ่ไม้เท้าเห็นไหมคะเป็นไพ่ธาตุดินนะคะเป็นไพ่ธาตุลมนะคะธาตุน้ำก็คือเจ้าชะตาได้ เจ้าหญิงถือ ถ้วยนั่นเองนะคะ Princess of Chalice นะคะโอ้โหอารมณ์ดีมากๆคุณคะโอเคแสดงความยินดีอีกแล้วนะคะมาดามนะคะมาดามแองเจิ้ลนะคะเป็นนักอ่านเป็นนักพยากรณ์นะคะอธิษฐานจิตนะคะเรียบร้อยเลยให้ดูไพ่ของคนที่เกิดทั้ง7วันภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเช่นไรนะคะเอาไปต่ออีกสัก2ใบนะคะอันนี้คือบทสรุปแล้วนะสรุปแบบนี้แกก็ยังเป็น King ถือดาบเห็นไหม King ออกมาทั้ง Queen ทั้ง King แบบนี้ค่ะคุณขาสุดยอดเลยไปต่อได้เลยค่ะแล้วก็มี The Sun อีกคุณขาใครที่คิดจะเริ่มต้นทำงานใหม่ตอนนี้นะคะ ระวังสุขภาพด้วยอ้าวสุขภาพนะคะไพ่สรุปออกมาแบบนี้นะคะไพ่ดาบออกมาก็พอสมควรกับไพ่ ไม้เท้าไพ่ดาบคือไพ่ธาตุลมแล้วก็ไพ่ไม้เท้าคือไพ่ธาตุไฟนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะพักผ่อนน้อยคุณขา ไพ่ถ้วยนะออกมาแค่เจ้าชะตาเท่านั้นนะคะพักผ่อนน้อยเพิ่มระยะเวลาการพักผ่อนนิดนึงนะคะหมายว่าในเมื่อใจคุณมุ่งมั่นนะคะเนี่ยไพ่ออกมาเป็นสองสองแบบนี้เลยนะคะราชินีถือดาบ พระราชาถือดาบคุณขา เพราะฉะนั้นช่วยกันค่ะเพราะคุณเป็นคนคู่นะเห็นไหมคะ ปรึกษาแฟนนะคะอาจจะไม่ใช่สามีภรรยาอาจจะไม่ใช่คู่รักแต่เป็นหุ้นส่วน ทาง เป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นพี่เป็นน้องก็ได้ใช้ได้หมดนะคะคุณขาเป็นคนที่เรารู้จักมักจีเราทำงานด้วยกันคุณนี่เห็นไหมราชินีถือดาบคิงถือดาบแบบนี้นะคะฟันฝ่าไปด้วยกันค่ะคุณเป็นคนคู่นี่เห็นไหมคะ นะคะคนคู่ในที่นี้คู่แบบไหนก็ได้นะคะคุณขาเป็นว่าคุณไว้ใจกันคุณมีอะไรคุณต้องปรึกษากันนะคะคุณขา ปรึกษากันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ confirm สักขนาดนี้ The Sun เห็นไหมคะนี่คุณสามดาบแบบนี้ อย่าเอาความกังวลนะคะที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะมารบกวนจิตใจซึ่งกันและกันคุณขาโอเคไหมคะเดี๋ยว มาดามจะล้างอันนี้ให้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดามจะเปิดตรงนี้ให้อีกนิดนึงนะคะ เอา คำ บทสรุปสวยๆนิดนึงบทสรุปออกไปแล้วเมื่อกี้นะคะออกเป็น The Sun สุดยอดไหมล่ะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะในเดือนตุลาคมแสดงความยินดีอีกแล้วนะคะมาดามแสดงความยินดีให้คุณอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นเพียง guideline นะคะคำแนะนำในชีวิตเรานะคะเอาไปปรับใช้ค่ะเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดูแล้วอย่าจิตตกอย่าจิตตกนั่นแหมรอเรือเยอะอีกแล้วนะคะอย่าจิตตกค่ะอย่าดราม่านะคะว่าเอ๊ะไอ้ยายหมอดูคนนี้มันมาพร่ำอะไรว่าไม่ได้พร่ำค่ะเพียงแต่ว่าเอาความรู้ความสามารถที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยนะคะมาแบ่งปันค่ะเพราะว่า มาดามเองนะคะ ก็ชอบและก็รักในศาสตร์การดูดวงเป็นที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราหนีไม่ได้เลยค่ะตอนแรกไม่เคยคิดชอบเลยค่ะเป็นแต่นักดูดวงตัวยงนะคะต่อไปเอ๊ะทำไมเราถึงได้เห็นอะไรมากมายขนาดนี้ไม่ได้อุตริตัวเองนะคะว่าเป็นผู้วิเศษหรืออย่างไรนะคะทุกคนนะคะ มี สัญชาตญาณนั่นก็คือintuition และก็ศักยภาพในตัวเองนะคะโอเค potential ในตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราเอาความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยออกมาแบ่งปันผู้คนไม่เสียหายค่ะเกิดเป็นมนุษย์แบ่งปันกันนะคะคุณขามาดามดูดวงให้คุณนะคะ นะคะ ขอบทสรุปอีก3ใบสวยๆแน่นๆนะคะ The Sun ออกมาแล้วใช่ไหมคะ The Sun ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นอีก3ใบนี้นะคะบทสรุปที่สวยๆแน่นๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ขอประทานโทษพูดผิดใช่ไหม2564ค่ะเห็นไหมคะ ความเลอะเลือนของดิฉัน <laughs> คุณขา ห้าเหรียญ อะไรที่มันเสียไปแล้วเสียไปเลยบทสรุปนะจ๊ะเริ่มต้นใหม่คุณยังมีอย่างน้อยนะฝนตกลงมานะคะยังมีเห็ดเห็นไหมคะ มีที่พักพิงพึ่งพาอาศัยเพราะฉะนั้น5เหรียญเนี่ย ให้มันหมดไปค่ะในเมื่อมันจบแล้วมันก็จบค่ะเริ่มต้นใหม่ได้เลยคุณขาก้าวไม้เท้าออกมาแบบนี้อีกหนักหนาสาหัสไม่แปลกค่ะเรามีคนช่วยนะคะไม่แปลกเลยเสร็จแล้วก็5ถ้วยว้าว595มาเลขสวยนะคะถ้วยที่ลบทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยนะคะคุณขาเพราะฉะนั้นเขาจะให้เราปล่อยวางนั่นเองเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ คิดให้ดีนะคะแต่อย่าคิดจนมันเปรอะมันเลอะเลือนไปว่าเราจะทำยังไงดีอันนู้นก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นทำยังไงคะคุณขา สะสางพลังงาน energy ที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี่นะคะแล้วดึงสติกลับมานะคะเหรียญเอ่ยถ้วยเอ่ยนะคะถ้วยเป็นเรื่องของอารมณ์ธาตุน้ำนะคะสับสนโอลหม่านแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะทิ้งมันไปเลยนะคะ5เหรียญอีกนะคะอะไรที่มันเสียไปแล้วให้มันจบไปค่ะคุณขาเริ่มต้นทำงานของเราเลย9เหรียญเห็นไหมคะ9ไม้เท้าค่ะประทานโทษค่ะอ่านผิดอ่านถูกไม่ว่ากันนะคะให้อภัยด้วยนะคะมาดามเป็นสว <laughs> นะคะแต่ยังมีใจรักที่จะเป็นนักพยากรณ์และอ่านไพ่คุณฟังนะคะทุกคนค่ะ สำเร็จนะคะท้องฟ้านี่มันสว่างไสวมากๆเลยอีกานะบินเข้ามานะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ค่ะหากว่าคุณร่วมมือร่วมใจกันทำงานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าวิตกจริตค่ะ นะคะมาดามจะฝากไว้นะคะฝากไว้นะคะขอไพ่สวยๆนิดนึงนะคะ เอาจนได้แหละเอาจนสวยแหละค่ะ The Sun ก็ออกมาแล้ว confirm แหละนะคะเสร็จแล้ว The Empress ออกมาโอเคฟันธงได้เลยค่ะ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนานะคะทุกสิ่งที่คุณตั้งใจ อยากจะไขว่คว้าเอามันมามันได้อยู่แล้วนะคะภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะมาดามนะคะมาดามแองเจิลนะคะผู้หญิงศรีวิไลนะคะจาก ช่อง YouTube Angela กะTarot 3855 นะคะฟันธงให้คุณเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ The Empress ออกมาสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจมันสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ The Empress ค่ะออกทุกสำรับเลยเนี่ยออกทุกดวงเลยที่ตั้งแต่มาดามดูดวงให้มานะคะภายในเดือนตุลาเนี่ยนะคะ ไพ่ The Empress ออกมานะคะ confirm แล้วว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ของพวกคุณนะคะของวันศุกร์ ก็มากมายขนาดนี้นะคะดูสิพระจันทร์พระอาทิตย์มาเต็มนั่งนิ่งๆนั่งสวยๆนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราค่ะคุณขาทำอะไรลงทุนไปแล้วใจเราอย่าเราต้องไม่เขวนะคะไม่แกว่งนะคะเพราะฉะนั้นสำเร็จค่ะโอเคค่ะมาดามแองเจิลนะคะผู้หญิงศรีวิไลนะคะจาก YouTube แล้วก็เพจ Angela กะTarot 3855 นะคะฝาก ไว้ในอ้อมใจให้คุณทั้งหมดทั้งปวงที่เข้ามาดูนะคะ Energy ที่ตรงกันนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มาดามแบ่งปันเป็นวิทยาทานนะคะให้คนที่เขาเข้ามาชมนะคะได้ฟังนะคะว่าคำทำนายของมาดามเนี่ยนะคะไปตรงและถูกกับจริตของใครก็รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้ทำช่องได้สนับสนุนช่องได้ทำกันต่อไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะภายในเดือนตุลาคม 2564 ขอให้มีความมั่งคั่งสมบูรณ์แบบนะคะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสำหรับคนเกิดวันศุกร์ภายในเดือนตุลาคมนะคุณมุ่งแต่เรื่องทำงานนะคะอาจจะมีข่าวดีอะไรก็ได้นะคะสำหรับคนวันศุกร์นี้นะคะก็คือการกินดีอยู่ดีการอุดมสมบูรณ์นะคะกินน้อยๆแต่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีข่าวดีก็ได้ถ้ามุ่งไปในเรื่องของความรักเพราะเมื่อกี้มีไพ่ สองถ้วยนะคะถ้าถามถึงเรื่องความรักนะคะคุณก็อุดมสมบูรณ์นะคะอาจจะมีเจ้าตัวน้อยๆออกมาใครจะไปทราบนะคะ The Empress ออกมาแบบนี้นะคะออกมาเมื่อตอนปลายสำรับออกมาเมื่อตอนจบคือใบสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่อยากจะตั้งครรภ์สำหรับท่านสุภาพสตรีที่เกิดวันศุกร์คุณอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะยินดีด้วยนะคะกับหน้าที่การงานนะคะ เงิน เรื่องเงินไหลมาเรื่อยๆเทมาเรื่อยๆนะคะตัดพลังงานลบทิ้งไปเพราะฉะนั้นนะคะมาดามยินดีด้วยกับคนที่เกิดวันศุกร์ภายในเดือนตุลาคม 2564 นะคะหวังว่าคำทำนายของมาดามแองเจิ้ลนะคะผู้หญิงศิวิไลนะคะจะช่วยให้คุณเอาไป แก้ไขนะคะปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะได้ไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากค่ะ มาดามแองเจิ้ลนะคะผู้หญิงศิวิไลนะคะจากเมือง บาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะ